ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาตามล่าหากินโทคิอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี สายโคลาโบนะครับผม เป็น ไอ ดี สองนะ ปืน ไอ ดี รองของผมนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดตั๋ว เจ็ดสิบห้า ใบนะครับผม ก็อยากได้เป็นทางด้านของกินโทคินะ จะได้หรือเปล่านะครับผม สำหรับ เจ็ดสิบห้า ใบนี้ ผมก็อยากได้นะครับผม ไป เริ่มซัดกันเลยแล้วกัน ไป มาเลย โอ้โห เกมรู้สึกนะครับผม เจ็ดสิบห้า ใบนะ อื้อหือ โอ้โห ทหารยาม หมากรุก โอ้โห โอ้โห แกะเจ้าสำราญ โอ้โห แชมเปญ โอ้โห โอ้โห เจสสิก้า คาร์บอย โอ้โห อือหือ ลีโอนาร์ด โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ขออนุญาต จัดไป สามร้อย มา ผมขอสักตัวหนึ่งแล้วกัน สำหรับกินโทคิ โอ้ย มาดิ โอ้โห เกลือจัด สุ่มไปสามร้อยใบอีกแล้ว สุ่มไปสามร้อยเพชรอีกแล้ว ยังไม่ได้มานะ สำหรับ ไอ ดี สายโคโลโบ เอาไงดี เอาไงดี สำหรับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ก็ขาดแคน ขาดเกียร์นะ ไป ว่าจะเก็บไว้ เปิดคริสต์มาส ขออนุญาตเป็นเด็กใจแตก มา ไม่มา ไม่มา เราใส่อีก ไม่มาครับ ไม่มีในตู้นะ ผมว่าน่าจะไม่มีในตู้นะครับผม โอ้โห เจ็บมาก เจ็บ เจ็บมาก เจ็บมาก ไอดีสายคอร์โบผม เจ็บจัด เจ็บจัด โอ้